สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมไม่ได้มาสอนแต่จะมาแนะนำการ แปลง ข้อมูล JSON นะครับเป็น GeoJSON นะครับผมขั้นตอนง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมไปดูกันเลยนะครับผมมีข้อมูล JSON อยู่นะครับ สมมุติข้อมูล เป็นในลักษณะนี้นะครับ เป็นข้อมูลธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะ console log ออกมาให้ดูก่อนนะครับ เรา log data ออกมาดูก่อน นี่นะครับ เป็นข้อมูลธรรมดา เป็น Object 1 Object ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้อมูลนี้เป็นข้อมูล JSON นะครับ เดี๋ยวผมจะ สร้างฟังก์ชันขึ้นมา 1 ฟังก์ชันนะครับผม นี่เลยตัวอย่างผมอยู่ด้านล่างง่ายมากเลย รับพารามิเตอร์เข้ามา 1 ตัวก็คือ data โอเค เห็นไหมครับ return ขอดูก่อนเนาะ เราจะ สร้างตัวแปร object เปล่าๆขึ้นมา 1 อันนะครับผม มี type นะครับ มีฟีเจอร์นะครับผม เป็น ว่างๆไว้ก่อนนะครับ เป็น array ว่างๆไว้ก่อนนะครับผม โอเค ทีนี้เราจะมา loop ข้อมูลนะครับ loop เอาข้อมูล JSON ธรรมดาเนี่ย put เข้าไปในตัว Object ว่างๆอันนี้นะครับผม ไม่ยากนะครับ ก็นี่เลยตามตัวอย่างด้านล่างนะครับ ง่ายมาก เราจะ loop ตามข้อมูลของเรา i เท่ากับ 0 ทำไปจนกว่า i จะน้อยกว่า data จุด length i บวกบวกนะครับผม เราจะมา loop ข้อมูลตรงนี้นะครับเนาะ เข้าไปใน Object ของเรานะครับ อันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวแปรเรามาก่อน GeoJSON เข้าไปใน GeoJSON แล้วเข้าไปในฟีเจอร์นะครับผม เราจะใส่อะไรเข้าไปในนี้นะครับผม มันจะมี method put นะครับ เอาไว้สำหรับใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับผม ง่ายมาก ในนี้ก็จะต้องมี type มี geometry นะครับ เพื่อที่จะใส่ lat long เข้าไปนะครับ ใน geometry ก็จะมี type อีกทีหนึ่งนะครับ เป็น point มี coordinate นะครับ ที่ไว้ใช้สำหรับเก็บ lat long นะครับผม ตรงนี้เรา loop มาเราก็จะใส่ data เข้าไปนะครับ ก็คือ data ที่เรารับมาตัวนี้นะครับ data loop i จุด ตรงนี้ก็คือชื่อ key ของเรา key ของ data ของเรา ก็จะเป็น long ก่อนนะครับ แล้วค่อยเป็น lat นะครับ ใน data เนาะ data lng นี่เนาะ โอเค แล้วก็ data long จุด lat โทษทีนะครับผม นี่ก็เสร็จนะครับสำหรับการวน loop แล้วทีนี้ข้างนอกออกมาทีนึงก็จะมี property ภายใน property ก็จะมีก็แล้วแต่เรานะครับว่า ข้อมูลของเราเนี่ย เราอันนี้เหมือนเราตั้งชื่อ key ใหม่ให้มันเลยนะ ให้ object ของเราให้ตัว JSON ของเรานะครับ อย่างของผมมี name มีรูปภาพ ผมก็สร้างตัวแปรสร้าง key name นะครับผม ท่านใดอาจจะถ้าไม่ได้ค่อยได้มายุ่งกับตัว JSON เท่าไหร่ GeoJSON เท่าไหร่เนี่ยก็จะงงนะครับผม แต่ถ้าเราคุ้นกับมันดีเนี่ยเกี่ยวกับ JSON เนี่ย ง่ายมากเลยนะครับ เหมือนเราเอาข้อมูลมาปรับแต่งให้อยู่ใน key รูปแบบใหม่นะครับ ให้อยู่ใน Object อีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมก็สร้างชื่อ key ขึ้นมาเป็น image ไอ้ตรงใน string เนี่ยแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เสร็จหรือยังเสร็จแล้ว ตรงนี้ put ตรงนี้จบตรงนี้นะครับผม return ออกไป return อะไรล่ะ ก็ return ออกไปเป็น array นะครับผม ก็ return ตัวแปรนี้ GeoJSON นะครับ ทำงานได้ไหมนะครับ จากอันนี้นะ อันนี้คือข้อมูลดิบๆของเรานะครับผม เดี๋ยวผมใส่ อันนี้ไปหน่อยเนาะ raw data นะครับผม โอเค อันนี้คือข้อมูลดิบๆนะครับเนาะ raw data JSON นะครับ เดี๋ยวผมจะ console log ตัว GeoJSON ที่เราแปลงไว้ให้ดูนะครับผม อันนี้เราเขียนเป็นฟังก์ชัน convert GeoJSON นะครับ เดี๋ยวผมประกาศตัวแปรมารับ 1 ตัวนะครับ เป็น Geo JSON data แล้วกันนะครับ เท่ากับฟังก์ชัน convert ใส่1พารามิเตอร์เข้าไปนะครับผมก็คือ <laughs> object JSON ของเรานะครับ แค่นี้พอ แล้วเราก็ return ตัว GeoJSON data เนี่ยเดี๋ยวผม console log ออกมาปึ๊บ console log ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ได้ไหม เดี๋ยวลองดู ผมเซฟก่อนนะ อันนี้คือ raw data raw JSON ของเรานะครับปึ๊บก็เปลี่ยน object ธรรมดานะครับ อันนี้เป็น object แบบ GeoJSON ถูกไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มีอันเดียวปึ๊บเข้ามาย่อยก็จะมี feature มี geometry เนี่ยถูกหรือเปล่า i เดี๋ยว i บวกบวก data จุด length data จุด length เหมือนมันจะมาอันเดียวนะ เหมือนมาไม่ครบนะ เหมือนมาแค่อันแรกอันเดียว มาแค่อันเดียว มาแค่อันเดียว ขั้นตอนการ loop อ๋อ อันนี้มัน loop ต้องเอามาไว้ข้างนอก return ให้ต้องมาอยู่ข้างนอก นอก loop โอเค ขอดูอีกรอบนึงนะครับ อ้าว ยัง นี่ไง มีทั้งหมด 7 โอเค ถูกต้องครบนะครับผม อันนี้คือ raw data นะครับ นี่มีทั้งหมดนะ length 7นั่นข้อมูลสถานที่ 1 ถึงสถานที่ 7 นะครับ ที่เป็น JSON ธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็น JSON ที่อยู่ในรูปแบบของ GeoJSON นะครับผม นี่ ข้างใน Geometry นะครับ นี่คือข้อมูลที่จะเอาไว้ loop ไปแสดง point แสดงอะไรบนแผนที่นะครับเนี่ยก็แล้วแต่จะไปทำงานอะไรต่อของเรานะครับ อยู่ใน coordinate โอเค โอเค นะครับผม สามารถใช้งานได้ <laughs> เดี๋ยวผมแสดงให้ดูนะ แต่อันนี้จบแล้วนะครับผมสำหรับการแปลง JSON to GeoJSON นะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมเอาไปขึ้นแผนที่ให้ดูนะครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับผมปึ๊บ อันนี้ก็คือ นี่นะ ตัวแปรของเรา ผมคอมเมนต์ปิดไว้ Geodata สมมุติเวลาเราเอามา loop เราเอา GeoJSON GeoData ของเราเนี่ยมา loop เนี่ย มันก็แสดงเป็น point บนแผนที่แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวเป็นคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ ถ้าจะทำคลิปแยก ถ้าจะต้องการดูข้อมูลบนแผนที่นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะช้า อาจจะเร็วหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ที่ใน description ด้านล่างแล้วกันนะครับสำหรับฟังก์ชันแปลง JSON to GeoJSON นะครับผม ก็ถ้ามีข้อซักถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็ พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ